สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉัน กฤตภักษ์หัชลีละหาค่ะ Joy Coin Corporation Modern Trade แห่งแรกของคนไทย เป็นนวัตกรรมขายตรงสะดวกซื้อค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 11 แล้วนะคะ เรามีสินค้าหลากหลายค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของ Joy Coin ค่ะ ยาสีฟัน JoinDent ค่ะ ซึ่งอยู่คู่กับเรามา เรียกว่านับเป็น 10 ปีเลย ตั้งแต่เริ่มต้นก็ว่าได้นะคะ วันนี้เรามีเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ เข้ามาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆ ของยาสีฟันค่ะ กับทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณรัชนีอักษรประดิษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะก็
สวัสดีท่านผู้ฟัง
ค่ะ เรื่องของยาสีฟันนะคะ คงไม่ต้องบอกนะคะ
ค่ะ
ทุกท่านนะคะตื่นเช้ามาก็ใช้แล้ว
ใช้แล้วค่ะ
นะคะ เป็นชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้น 10 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เราอยู่ด้วยกันมาแบบเรียกว่า โอ้โหเปิด
อยู่คู่กับใช่
แรกๆค่ะ
แรกๆเนี่ยจำได้ว่าคุณ เมื่อก่อนนี้เราเรียกน้องแหม่มเนาะ
ค่ะ
คุณคริสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ ยกยาสีฟันยงเหิงนะคะเข้าไปใน
ค่ะ ค่ะ
Impact ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะหนักมาก ลำบากจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามีผลิตภัณฑ์สมุนไพร
เริ่มต้นกันมาค่ะ
เรียกว่าที่ขายดิบขายดีนะคะ สมุนไพรจีนหยงเหิง
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้พบกับคุณพี่รัชนีนะคะ
ค่ะ
ท่านก็เป็นผู้ค้นคิดนะคะ
ค่ะ
สูตรของยาสีฟันJoinDent นะคะ
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ ก็เป็น 10 กว่าปีแล้วนะคะตอนนี้ก็JoinDent
10 กว่าปีแล้ว
ก็เป็นเรียกว่าที่หนึ่งถ้านึกถึงเรื่องของยาสีฟันนะคะในจอยคอย
ค่ะ ค่ะ
เรามาที่หนึ่งค่ะ อยากให้เล่าเรื่องราวดีๆนะคะ ของJoinDent ให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึง
ค่ะ
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเนาะฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มแรกเนี่ย ก็เราก็เรียนมาด้วยกันน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ศึกษากันมา แต่ว่าเรา
เรื่องของแผนไทยนะคะ
เรื่องของแผนไทยแต่ว่าเราภูมิใจกับความสำเร็จของคุณคริสนะคะที่มีหยงเหิง
อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ติ๋มจะทำยังไงดีล่ะคะ
อืม
ที่จะมีบ้าง
อืม
นะคะเราก็ เรียนมาเหมือนกันเนาะก็ค้นคว้า
ค่ะ เราก็อยากให้ภูมิปัญญาไทยนะคะได้นำสู่เรียกว่ามวลชน
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ในความเป็นภูมิปัญญาไทยของเรานะคะ ก็สามารถช่วยคนให้มีสุขภาพดี
ค่ะ
นะคะ นั่นคือเรื่องของร่างกาย แต่นี่เรื่องของสุขภาพฟัน
ค่ะ
เราก็เลยนึกถึงคุณพี่นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของยาสีฟันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจาก
อืม
แพทย์แผนไทย
ค่ะ
ความรู้พื้นบ้านเขาบอกว่าข่อยเนี่ย
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด
ค่ะ
สมัยพุทธกาลใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเอากิ่งข่อยมาขัดฟัน หรือเด็กที่เป็นปวดฟัน คุณครูก็จะเอาไม้จิ้มฟันที่ทำจากไม้ข่อย
ค่ะ
มาเขี่ย แล้วก็เอ๊ะทำไมหายปวดฟันได้
อืม
ซึ่งเราก็แปลกใจเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมใบฝรั่งเนี่ยเอามาเคี้ยว แล้วดับกลิ่นปากได้
อืม
เราก็เอามารวบรวมแล้วก็ค้นคว้าจากหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
ที่มีในตลาด
อืม
ตั้งแต่ยาสีฟันโบราณโบราณมาเป็นผงบ้างเป็นครีมที่มีน้ำฉ่ำอะไรก็บ้าง
อืม
ก็ค้นคว้ามาเรื่อยนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาลงตัวที่มาเจอน้องคริสที่บอกว่าอยากได้ยาสีฟันน่ะ
ค่ะ อืม
พี่ก็พยายามตั้งแต่นั้นมาทำอย่างไรให้ดีที่สุดก็ผ่านการทดสอบมาเขาเรียกว่า ในทดสอบวิทยายุทธกันนั่นแหละ
R&D นะคะ Develop การ
R&D
Research แล้วก็ Development คือวิจัยและพัฒนา
พัฒนาเรื่อยมา
สูตรกันมาเรื่อยเลยจนโอ้โหกว่าจะได้แบบโดนใจนะคะทั้งท่านประธานด้วยนะคะดรสมชายด้วยนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ไหลลองเลยนะคะจำได้อยู่
หลายลองนะคะ
ค่ะ
ทั้งรูปแบบทั้งกลิ่นทั้งสี
อืม ค่ะ
รสชาติจะทำอย่างไรดีที่ท่านประธานจะถูกใจ
อืมอืม ค่ะ
นะท่านก็บอกว่าเนี่ยผมใช้ยาสีฟันแบบนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม ค่ะ
ทำแบบนี้นะให้มันดีกว่านี้ได้ไหม
อืม ค่ะ
ก็ไปทำ
เรียกว่าดีที่สุดเลยอืม
ดีที่สุดไปทำการบ้านนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าอดหลับอดนอนมาก็หลายปีเนาะ
อืม
ก็พัฒนามาเรื่อย
ค่ะ
ก็จนกระทั่งมาลงตัว
อืม
ตรงนี้นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจที่นำเสนอให้บริษัท
ค่ะ
Joy and Coin Corporation
อืม
นะก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองแล้วก็ของคนที่ใช้ค่ะเราก็ดีใจนะคะที่ใช้ต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
นะคะจนถึงบัดนี้
ค่ะ
นะคะก็
ภาย
ดีใจที่อยู่คู่กันมา
ค่ะภายใต้ชื่อว่า JoinDent โอ้โหเราทำมาเป็นกี่ล้านกล่องนะคะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหลายล้านกล่องเลยทีเดียว
ก็จนกระทั่งไปต่างประเทศมั่งแล้วนะคะเนี่ย
10 ค่ะใช่ไหมคะตอนนี้แล้วก็
ค่ะ
go inter ด้วย
Go Inter ค่ะ
นอกจากอยู่ในเพื่อนใกล้ๆเพื่อนบ้าน go to อาเซียนแล้วตอนนี้ไปที่ไหนบ้างคะพี่คะ
ค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
มีญี่ปุ่นมีสิงคโปร์ไต้หวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ถูกใจเรียกว่าธรรมชาติบ้านๆของเรานะคะสมุนไพรไทย
ธรรมชาติ ค่ะแต่มันเผอิญว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของสมุนไพรไทยอย่างเดียว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็กลิ่นรสชาติก็ไป go inter ได้เช่นมี
อ่าค่ะ
spearmint peppermint อย่างนี้นะคะ
อ๋ออันนี้ฝรั่งเลยนะคะ
ฝรั่งกลิ่นนะคะอบเชยนี่ที่เป็นที่นิยมของนักดื่มกาแฟตอนเช้านะคะเขาเอา
ค่ะ อืม
อบเชยแท่งเนี่ย
ค่ะค่ะ
แช่ลงไปในถ้วยกาแฟร้อนๆ
อืม
คนๆเอ๊ะมันได้อะไรเนาะ
มันหอมนะอืม
มันหอมแต่ว่ามันฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะ
ข้อสำคัญตอนที่เราเรียนเราก็เอ๊ะถ้าเอายาสีฟันมาใส่
อืม
ในJoinDentเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นพะโล้ไหมเนาะ
อ๋อ <laughs> อารมณ์ไหน
<laughs> ไม่เป็น
ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นค่ะเราใช้วิธีสกัด
อืม ค่ะ
ออกมา
อืม
ก็ช่วยได้
คือใช้กลิ่นช่วยอืม
สกัดตัวยาออกมาเลย
ค่ะ
สำคัญออกมาแต่ทีนี้เราว่าใส่เป็นผงลงไปสีเราจะดำขึ้น
อืม อืม
นะไม่ได้
มันก็จะดูว่ายาสีฟันเอ๊ะเหมือนผลิตบางอย่างบางผลิตภัณฑ์เนาะอาจจะไม่ถูกใจ
นะก็ ใช่พี่ก็เลยอ๋อก็คิดมาก็ลงตัวที่ท่านดร.สมชายแล้วก็พอดีน้องคริส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็โอเค
อืม
ก็เลยอยู่จับมือคู่กันมาตลอดไป
ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้นั่นเองค่ะ
จากบัดนั้นถึงบัดนี้
ค่ะ
ไม่มีความภักดีต่อบริษัทนะคะแล้วก็คือ
ค่ะ
ลูกค้าของเราก็ภักดีต่อ
อืม อืม
ตราแบรนด์ของเรานะคะด้วยความใช้แล้วไม่เปลี่ยนใจ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือคุณค่ามันต้องมี
แล้วก็ใช้ดีบอกต่อนะคะพี่ขาเพราะว่าใน10ปีที่ผ่านมานี้ได้คุยกับผู้ที่เรียกว่าใช้ต่อเนื่องตั้งแต่แรกๆที่เราออกเลย
ค่ะ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนะท่านก็บอกว่าถ้าอายุเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยมองอะไรเลยเพราะหมดแล้วนี่จะต้องJoinDentเท่านั้นแล้วต้องกล่องสีฟ้าด้วย
ค่ะ ใช่
นะคะสีอื่นไม่ได้เลย
คือคิดหลายครั้งแล้วค่ะว่าจะเปลี่ยนกล่องกัน
ค่ะ ค่ะ
พวกเรานะคิดกันหลายครั้งแล้วคนที่ติดบอกว่า
อ่า ต้องสีฟ้า
JoinDent ต้องสีฟ้า
อ่า
เอาแล้วทำไมมันต้องสีฟ้า
ค่ะ
ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าเดิมทีเดียวเนี่ยยาสีฟันมันจะออกกล่องแดง
อืม
กล่องเขียวกล่องอะไรเนี่ยเขาบอกว่าท่านสมชายบอกว่าท่านดรบอกเฮ้ยมันมีในตลาดเยอะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะเยอะแล้ว
ผมไม่อยากเอาแบบนั้น
อืม
อ่ะก็ได้
ก็แบบแตกต่างบ้างแต่ว่าคุณสมบัตินี่ถือว่าก็แตกต่างนะแตกต่างอย่างลงตัว
แตกต่างบ้าง แตกต่าง ค่ะลงตัวนะคะไม่ใช่ว่าใส่อบเชยแล้วจะเป็นพะโล้
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ใส่ อะไรนะชะเอม
ค่ะ
แล้วกลิ่นมันจะหวานเจ้ยแจ้วเหมือนยาแก้ไอ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างนี้แต่จริงๆช่วยได้หมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ช่วยได้หมดเลย
ในสิ่งทุกสิ่งอย่างที่ใส่เนี่ยนอกจากเราจะบอกว่าเออช่วยเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็ตามแต่ในสรรพคุณของเขาก็คือช่วยในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ช่องปาก
ช่องปากด้วย
ทั้งหมดเลยค่ะ
อยากให้พี่ติ๋มเล่ารายละเอียดเลยนะคะ
รายละเอียดนะคะก็คือว่าส่วนประกอบต่างๆที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลงตัวในดูแลสุขภาพในช่องปาก
ค่ะ อืม
เนื่องจากเชื้อโรคเนี่ยเข้าทางปากได้มากที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วทำอย่างไรระหว่างที่เรานอนหลับเนี่ย
อืม
เชื้อโรคจะไม่เดินเข้าไปใน แล้วก็ แบคทีเรียเต็มปาก
ใช่
แบคทีเรียเนี่ยเป็นสาเหตุ ของกลิ่นปากแล้วก็ทำให้เกิดพลักได้ง่าย
ค่ะ อืม
นะคะก็เลยคิดว่าสูตรส่วนผสมของเราต้องไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ทำอย่างไรที่ว่าจะปกป้องแล้วก็ดูแลฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็ปกป้องได้นานกว่า 12 ชั่วโมงเราก็มีวิธีที่จะคิดค้นขึ้นมานะคะ
อืม
จนได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สูตรส่วนผสมนี่ก็เอาของไทย
ค่ะ
นะคะเราก็ศึกษากันมาเนาะว่าอะไรบ้างใบฝรั่งใบพลู
อืม ค่ะ
ซึ่งในใบพลูเนี่ยก็ฟลูออไรด์มหาศาล
อืม
นะคะที่จะช่วยเรื่องปกป้องผิวฟัน
ค่ะคน
นะคะ
แก่ที่สมัยก่อนถึงได้รับประทานหมากพลูก็เพราะอย่างนี้นี่เองฟันทนแข็งแรง
หมาก ใช่ แข็งแรงมาก
อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นหลักๆเลยใช่ไหมคะใบพลู
หลักๆพี่กำลังจะพูดส่วนประกอบสำคัญ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลักๆเลยนะคะเมื่อกี้เราพูดไปถึงข่อยเนี่ยก็เป็นไฟเบอร์ไม่ใช่เอาใบข่อยนะคะเอากิ่งข่อยใบข่อยไปทำอย่างอื่นที่เขาไปรูดปลาไหล
อืม คอย ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อ่า อันนี้คือเรื่องลำต้น
นะคะ ลำต้นกิ่งนะคะเอามาใช้แล้วก็
อ่า ค่ะ
บดให้ละเอียดเป็นกี่ไมครอนเพื่อไม่ให้มันหยาบแล้วก็ไปโดน
อืม ค่ะ เวลาสีฟัน
ระคาย ระคายต่อเหงือกอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องละเอียดเนียน
ค่ะอืม อืม
นะคะเราก็เลยเอาคอยนะคะ
ค่ะ
ใบพล
ใบพลู
ูนี่มีฟลูออไรด์จำนวนมากซึ่งเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เคมีเลย
อืม เรียกว่าป้องกันฟันผุในตัว
ในตัวนะคะ
ค่ะ
ฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุซึ่งเราจะได้ยินแต่ละยี่ห้อโฆษณาว่า
ค่ะ
ฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนะ
อ่า
แล้วก็จะเด่นในเรื่องฟลูออไรด์ไปนะแต่ของเราเนี่ยเราพยายามเน้นทุกสรรพคุณ
ค่ะ จากธรรมชาติ
ใช่และก็อยู่ในหลอดเดียวไม่ใช่ว่า ยี่ห้อนี้นะ
อืม
ขจัดคราบหินปูนน้ำชากาแฟ
ค่ะต้องใช้อันนี้หลอดนี้
หลอดนี้
อ่า
ป้องกันฟันผุ
แล้วใช้อีกหลอดหนึ่ง
หลอด อีกหลอดหนึ่งขจัด
อืม
คราบหินปูนนะ
นั้นอีกหลอดหนึ่ง
อีกหลอดหนึ่งระงับกลิ่นปากได้นานโอ้สี่อะค่ะและอีกหลอดหนึ่งเหงือกฟันเหงือกเป็นลำมะนาดนี่ใครจะช่วยได้
ค่ะ อ๋อสี่หลอดแล้วค่ะ อ๋อ นั่นน่ะสิ
นะ
ค่ะ
ยาสีฟันเรานี่ตอบโจทย์เหล่านี้ได้อย่าง
สี่หลอดทุกสิ่งอย่างรวมอยู่ใน
ค่ะ
JoinDent หนึ่งหลอดเท่านั้น
จอยเดน ค่ะ แล้วลมหายใจหอมสดชื่นก็เป็น 5
ค่ะโอ้
เห็นไหมคะ
ห้าเนอะไม่ใช่สี่ห้าอย่างนะคุณสมบัติพิเศษเลยทีเดียว
5 5 ใช่ค่ะไม่อย่างนั้นเราจะต้องลำบากใจต้องหาซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่งบางหลอดนี่100กว่านะคะ 200กว่าก็มีแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่
เราก็บอกว่าJoinDentแพงจังมันไม่แพงเลยค่ะถ้าเราไปดูยาสีฟันในตลาดนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้พี่ศึกษานะมีหลอดสั้นๆนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
สั้นกว่า
อืมค่ะ
นี้อีกนะคะ ประมาณสั้นกว่านี้ค่ะ
อืม
400นะคะแต่อย่างเดียวค่ะเรื่อง
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะบอกว่าพี่ติ๋มบอกว่าแพงจังไม่ได้แพงค่ะพี่ติ๋มค่ะ
ค่ะ ไม่แพงค่ะ
นี่แค่200กว่าบาท ใช่ไหมคะ
200กว่า
ค่ะแล้วก็รวมเรียกว่าสรรพคุณหลากหลายที่สามารถแก้ปัญหาได้ถึง5อย่างที่เรากล่าวมาแล้วเนี่ย
5 อย่าง ใช่ค่ะ
เรียกว่าไม่ต้องไปซื้อไล่ซื้อทีละหลอดรวมกันแล้วอาจจะพันกว่าใช่ไหมคะค่ะต้องหลักพัน
ถูกต้อง เป็นพันค่ะเป็นพันเดี๋ยวนี้ยาสีฟันนะคะ
ค่ะ
ท่านไปเนี่ยท่านจะตกใจนะว่าในห้างเนี่ย
อ่า
หลอดหนึ่ง40-50 บาทมีหลอดละ400มี
ใช่ ใช่
ทีนี้แปรงสีฟันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแปรงสีฟันเนี่ยต้องดีมีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ขนแปรงอ่อนแล้วก็แหลม
อืม
ขนแปรงปลายขนแหลมๆนะคะก็ไปซอกเหงือก
อ่า ขจัดทุกสิ่ง
ใน
ในเหงือกในฟันอืม
เหงือกของ เราก็จะได้เขาบอกว่ายาสีฟันดีแปรงสีฟันดีวิธีแปรงฟันดีและไปพบแพทย์
ค่ะ อืม
บ้างนะคะไม่ใช่ว่ามั่นใจJoinDentฟันเหงื
ค่ะ ค่ะ
อกอะไรนะคะ
อาจจะมีปัญหาเนอะตามอายุอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางคนเขาเรียกว่า ฟันอะไรฟันคุด
ฟันคุด
นั่นต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
แต่บางทียาสีฟันนี้ก็ช่วยได้
อืม
JoinDentของเราเนี่ยเคยให้ลูกพี่เนี่ยแปรงฟันเขาบอกว่าเขาจะเดินทางไปต่างประเทศแต่ไปตรวจฟันก่อนหมอบอกว่าต้องผ่า
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าขึ้นเครื่องเลือดอาจจะออกได้ง่าย
ไม่ไหวมากค่ะ
ก็เลยไม่ทำอะไร
อืม
รอว่าไปหาหมอเมืองนอกปรากฏว่าแพงมาก
ค่ะ
ก็เอาJoinDentนี่ใช้เลยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเหงือกกระชับค่ะเหงือกกระชับฟันก็ค่อยๆกระชับขึ้น
อืม กลับมาเป็นปกติ
ตั้งขึ้น
อืม
ตรงได้นะคะไม่มา
ค่ะ
ค้ำอีกซี่หนึ่งไว้แล้วก็จะขึ้นนานไปก็ขึ้นมาตรง
อืมอืมอืม ค่ะ
ก็แก้ปัญหาไปได้
ดูแลทั้งเรียกว่าฟันด้วยแล้วก็เรื่องของเหงือกด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะสุขภาพในช่องปาก
ก็เล ยอยากจะฝากนะคะว่า
ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่คนที่ยังไม่เคยใช้
อืม
นะคะถ้าไม่ลองไม่รู้ก็บอกแล้วเมื่อกี้บอกท้าลองใช่ไหม
อ่า ท้าลองท้ารวยค่ะรายการของเรา
ท้าลองด้วยนะคะลองนี่ลองผลิตภัณฑ์ลองอาชีพ
ค่ะ อืม
ลองดูซิว่าความรวยเป็นอย่างไรนะคะใช้ยาสีฟันนี้แล้วเป็นอย่างไร
อืม ใช้ดีบอกต่อและมีเงินคืนด้วยนะคะเดี๋ยวเรื่องราวของเรายังไม่จบค่ะเราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะสักครู่ค่ะ
บอกต่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ